สวัสดียามเย็นนะครับภูผารีสอร์ทที่ถ้ำนาคานะครับนี่เลยครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่เลยครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ เราเตรียมปรับพื้นที่ทำตรงนี้นะครับโซนนี้หกห้องนะครับ นี่เลยครับ เป็นที่พักยกระดับนะครับ ที่พักยกระดับก็คือเราจะยกพื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็หน้าห้องพักนะครับ ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่เลี้ยงปลาสวยงามนะครับ ก็จะเป็นปลาคาร์ฟปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองนะครับ ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ อยู่หน้าห้องพักยาวเลยครับ นี่เลยครับ แล้วก็จะเป็นตะข่าย ตะข่ายจะยื่นออกมานะครับ ยื่นออกมาตรง ยื่นออกมาตรงเอ่อหน้าห้องพักนะครับ ก็ลูกค้าก็จะเป็นหน้าห้องพักได้เลยเอ่อนอนอยู่หน้าห้องพักได้เลยครับ แล้วก็จะเป็นปลาสวยงามว่ายไปว่ายมานะครับ นี่เลยครับ ก็จะเห็นวิวถ้ำนาคานะครับ เห็นวิวถ้ำนาคาแบบนี้เลยครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่เลยครับ อากาศดีมากนะครับ เป็นลานโล่งๆนะครับ โซนด้านนี้ โซนด้านนี้ก็จะเป็นเป็นส้ม เป็นส้มเขียวหวานหรือส้มโออะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นพืชผักผลไม้ครับ เราก็จะปลูกไว้ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะมีอาหารเช้าอาหารเย็นให้นะครับ อาหารเย็นก็จะเป็นปิ้งย่าง พวกบาร์บีคิวพวกอะไรเงี้ยครับ ก็จะยืนปิ้งย่างอยู่หน้าห้องนะครับ แบบอย่างนี้เลยครับ แล้วก็จะมองถ้ำนาคายามเย็นนะครับสำหรับห้องพักเรามีอาหารเย็นให้นะครับ กับอาหารเช้านะครับ